สิ่งที่เราทำกับกาแฟเนอะก็คือเราก็จะดูเขาก่อนว่าเราควรที่จะดึงรสชาติแบบไหนออกมา ตรงนั้นแหละก็คือส่วนที่ทำให้กาแฟของเราอะมีคุณภาพที่ดีทุกวันอร่อยแน่นอน เมนูสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งตัวเนี้ยเส้นของพาสต้ากรึบๆเคี้ยวมันอร่อยครับเราให้บริการด้วยความจริงใจครับแล้วก็เหมือนขยับมาตรฐานของเราขึ้นทุกวันมันทำให้ลูกค้าเขาเชื่อใจเฮ้ยร้านเนี้ยไม่ผิดหวัง สั่งตามพี่ไม่ดีไม่ได้ครับผมอร่อยแน่นอนนี่ครับ ชื่อธาดาชัยเลิกนะครับ ชื่อเล่นชื่อมดครับ เป็นเจ้าของร้าน COF ESCAPE ครับผมร้านเนี้ยเราเปิดมาประมาณ 2 ปีแล้วครับ แต่ว่าตัวแบรนด์เนี้ยเราทำมาประมาณ 6 ปีแล้วครับ ตอนนั้นเรียนอยู่สถาปัตย์ปี 5 ครับ แล้วก็เหมือนไปทำ co-working space แล้วก็กำลังดีไซน์เรื่องของฟังก์ชันกันอย่างเงี้ย แล้วก็มันมาลงตัวที่กึ่งกึ่งร้านกาแฟกึ่ง co-working space ครับ แล้วเหมือนจากจุดนั้นอ่ะเราก็แบบ develop พัฒนาตัวบริการมาเรื่อยๆ ก็เริ่มเบนมาเป็นกาแฟ แล้วก็เบนมาเป็นคาเฟ่มากขึ้น หลักๆเลยก็จะเป็นเครื่องดื่มครับ มีทั้งกาแฟชาหรือว่าช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีอาหารเบเกอรี่บ้างอย่างนี้ครับ วิธีมองวัตถุดิบของเราไม่เหมือนคนอื่น ตรงที่เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับวัตถุดิบหลัก เราอยากให้วัตถุดิบหลักเป็นพระเอก เราไม่ได้ไปบิดไปปรับปรุงปรับแต่งมันมากจนเกินไปครับ อย่างเช่นคาโบนาร่าอย่างเงี้ยสิ่งที่เรานำเสนอก็จะมีชีสกับไข่ชีสเราเลือกชีสที่ดี ไข่เราเลือกไข่ที่ดี เส้นเราเลือกเส้นที่ดีเนี่ยครับเราให้ลูกค้าแบบมั่นใจได้ว่าคุณได้รับสิ่งที่ดีแน่นอน ก็จะมีอเมริกาโน่ มีลาเต้ครับสองอันแรกเป็นเย็น แล้วก็จะมีมัทฉะลาเต้ขายดีครับ แล้วก็ช็อกโกแลตที่นี่ก็ดังครับ ก็อย่างเมนูกาแฟสิ่งที่เราทำกับกาแฟนะก็คือเราก็จะดูเขาก่อนว่ากายภาพเป็นยังไง มาจากไหนปลูกที่ไหน process อะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่ร้านก็จะมีกาแฟหลักๆครับมันจะมาจาก 3 แหล่งประเทศไทยเป็นดอยสะเก็ดครับ แล้วก็จะมีเอธิโอเปีย แล้วก็จะมีบราซิล นอกเหนือจากนั้นก็จะมีแบบวนๆเข้ามาเรื่อยๆครับ ดูว่าแบบเอ้ยตัวไหนน่าสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็มาทดลองว่าแบบเราควรที่จะดึงรสชาติแบบไหนออกมา บดหยาบแค่ไหนใช้น้ำสัดส่วนเท่าไหร่ ถึงจะได้ช็อตที่ดีที่สุดออกมา ต้องทำอย่างเงี้ยทุกวัน แต่ละวันไม่เหมือนกัน แต่ว่าตรงนั้นแหละก็คือส่วนที่ทำให้กาแฟของเราอะมีคุณภาพที่ดีทุกวัน ตรงเนี้ยลูกค้าเชื่อใจได้ว่าเราคิดให้อร่อยแน่นอน มันจะมีเมนูเป็นกาแฟนมครับชื่อไดเลมม่าครับมันก็จะเป็นกาแฟสกัดเย็น แล้วเราก็เอาไป infuse กับควันของไม้โอ๊คครับทำให้ได้กลิ่นคล้ายๆวิสกี้ครับแล้วก็ผสมกับนมวานิลาครับ top ด้วยน้ำมันผิวส้มอีกทีหนึ่งค่อนข้าง complex อย่างเมนูสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งตัวนี้ก็เวลาเอาไปผัดเนี่ยครับโดยลำดับที่เราใส่ก็จะทำให้วัตถุดิบทุกอย่างที่อยู่ในกระทะครับสุกพร้อมกันทั้งหมด แล้วก็เส้นของพาสต้าที่ได้เนี่ยก็จะไม่แข็งเกินไปกรึบๆเคี้ยวมันอร่อยครับ อันดับแรกคือเราคิดว่าเราให้บริการด้วยความจริงใจมากๆ เราพูดกันตรงๆอ่ะลูกค้าเลยว่าเอ้ยคุณเคยดื่มเมนูนี้ไหมลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะเพราะอะไรแล้วลูกค้าเราคิดว่าเราค่อนข้างที่จะเต็มใจที่จะรับฟัง feedback ตลอดครับแล้วก็ขยับมาตรฐานของเราขึ้นทุกวันมันทำให้ลูกค้าเขาเชื่อใจเราได้แน่นอนว่าเฮ้ยร้านนี้ไม่ผิดหวังคือคุณภาพได้แน่นอน อันดับแรกเลยค่าส่ง0 บาทนะมันทำให้ลูกค้าจ่ายเงินเป็นค่าอาหาร 100% แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าทำให้ลูกค้ามาสั่งเยอะขึ้นจริงแล้วเรามีโปรโมชั่นส่วนลดเฉพาะใน LINE MAN ครับสั่งตามพี่ไม่ดีไม่ได้ครับผมอร่อยแน่นอนเลยครับ